ครับ นี้เราจะมา มีภารกิจนะครับ ติดตามภารกิจ อาจารย์ยังต๊อกนะครับ ว่าจะ ทำอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เติมน้ำมันเนาะนะครับ นะครับ
ยาง
อาจารย์ครับ วันนี้ ผมจะติดตามภารกิจอาจารย์ยังต๊อกนะครับ ที่ผู้ให้ติดตามภารกิจว่าทำอะไรบ้างนะครับ เติมน้ำมันเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูโทรศัพท์กัน
เปลี่ยนยางกัน
เปลี่ยนยางแล้วก็ ไปดูโทรศัพท์เนาะ
อ่า
เอารถไปซ่อมกันเนาะนะครับพี่น้องไป
แมน
เดินทางเลยครับ จวด รถบ่ติด <laughs> เพิ่งสตาร์ทก็แบตหมดแล้วครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลย
บัวมันเป็นฟิวมัน
นี่เบื้องต้นนะครับ
ฟิวรถ
จิ้วรถนะครับ ไปบ่เนาะมื้อนี้ครับพี่น้อง มันบ่ได้ยันไปบ่ครับพี่ เดี๋ยวยันไปเนาะ
เดี๋ยว
รถบ่ติดครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง สตาร์ทติดแล้วครับมันว่าฟิวขาดมาแล้ว สตาร์ทขาเอานะครับ ฟิวรถขาดไป <laughs> ยังต๊อก นี่เราจะติดตามอาจารย์ยังต๊อกแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ทุก วินาทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปร้านสอบครับอย่างหัวครับ รถไปป่าก่อนค่อยไป ภารกิจต่อไปนะครับ
ลงกัน
ครับพี่น้อง
กินข้าวแรงบางขอโทษผมเอาของฝากเลย
ปลายางนะครับเปลี่ยนยางนะครับให้ อาจารย์ยังต๊อกนะครับ ค่อยไป เดินทางต่อนะครับผม นะครับ เปลี่ยนยางแล้วครับแบตเบิดครับ เราจะมาชาร์จแบตก่อนนะครับ <laughs> เลยเนาะหมู่นี้ ชาร์จแบตได้เข้าครับเนาะ แล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ มันเอารถไปไว้ก่อนครับ แบต ชาร์จแล้ว เอารถไปไว้บ้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้อง ภารกิจต่อไปนะครับ <laughs> เบิ่ง โทรศัพท์นะครับ คือแบตครับพี่น้อง ออกแบตใหม่ แบตเสื่อม
งาน
เดี๋ยวไปเบิ่งโทรศัพท์เนาะนะครับ อาจารย์ยังต๊อกนะครับภารกิจ มาเบิ่งโทรศัพท์เนาะครับ
ประจำอยู่ดอกว่าจะติงขี้เนี่ย ผู้ที่ล่าออกจากคนตัวหลอกก็ล่าอยู่เยอะ
มันมีแค่1,300เนาะ
จ้ะ
ต่ำสุดเนาะนะครับ
แม่น
ในเครื่องละ1,300ของ vivo เนาะ จะซื้อเบอร์เนาะนะครับ
ค่ะเอาบัตรประชาชนนำเนาะ
เป็นนั่น ลดให้ด้วยเนาะนะครับ เดี๋ยว มาใส่ซิมนะครับ มันเครื่องนั้น1,500นะครับ
จ้ะเครื่องนั้นพัน
เอาเครื่องพ่อ
1,300นี่ก็ใหม่ๆอยู่นะครับ
ซื้อให้ แจ้งอะไรแล้วมันก็เฮ็ดเงี้ยทีมอีก
ยังสภาพดีอยู่นะครับ
อ๋อ กูก็บ่มีเงินหรอกบุ
ก็หา ประมาณ 1,000มันบ่มีเนาะนะครับ
1,100หายากเลย
หายากครับมันจะเป็นรุ่นเก่าเนาะแม่นบ่
นะ
ก็เดี๋ยวใส่ซิมใส่เนี่ยเนาะนะครับ
เอาเน็ตเดือนจักบาทคะ
มัน
เท่าไหร่ครับอาจารย์ รวม ซิม
1,550
1,550เนาะนะครับ
นะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ถามไม่ยังไง
ร้านโทรศัพท์ด้วยนะครับ <laughs> ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ให้ อาจารย์นะครับ มีภารกิจ มาซื้อโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวไป ซื้ออะไรต่อครับอาจารย์ จะซื้ออะไรต่อ
ไปซื้อแนวกิน
แล้วกินให้ยายบ่ ให้ยาย
ซื้อต้องเข้าเที่ยงสิ
ข้าวเที่ยงเนาะนะครับ
เออ จะซื้อมากินทำบ่เขาอ่ะ
อาจารย์จะเลี้ยงข้าวใช่ไหมวันนี้
เออ
โอ้ ครับมันก็เครื่องละพันบ่มีเนาะนะครับ
บ่มี
มันถ้าเป็นเครื่องละพันมันจะรุ่นเก่าเนาะนะครับ ประมาณพันแล้วก็2,000กว่าขึ้นเนาะนะครับ ครับประมาณนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศต่อไปนะครับ